เจน เจน
คุณกลับมาแล้วเหรอคะ
หิวข้าวมีอะไรกินบ้าง
ฉันยังไม่ได้ทำเลยค่ะ เดี๋ยวคุณรอแป๊บนึงนะคะ ฉันจะไปทำให้
อะไรวะ อยู่บ้านทั้งวันไม่ทำกับข้าวให้ผัวเนี่ยนะวันๆทำอะไรฮะ
ฉันขอโทษนะคะ วันนี้ลูกงอแงทั้งวัน ต้องคอยดูแลลูก เราต้องทำงานบ้านตั้งแต่เช้า ไม่ได้พักเลยค่ะ พอลูกหลับ ฉันก็เอาผ้ามาพับ แล้วเผลอหลับไปกับลูก
ไม่ได้เรื่อง ผมไปทำงานนอกบ้านมาเหนื่อยแค่ไหนคุณรู้ไหม ผมให้คุณอยู่บ้านทำงานบ้านสบายๆไม่ต้องทำงานนอกบ้านให้เหนื่อย แค่ทำกับข้าวรอผัวแค่นี้ทำไม่ได้เหรอวะ คุณรู้ไหม ว่าเมียไอ้ทามเพื่อนผมเนี่ยเขาเก่งทั้งงานนอกบ้านทั้งงานในบ้านเลยนะ
ฉันมันแย่ขนาดนั้นเลยเหรอ คุณเคยถามฉันไหม ว่าฉันเลี้ยงลูกเหนื่อยไหม คุณออกไปทำงานนอกบ้าน คุณยังมีเวลาเลิกงาน ฉันเป็นแม่ ที่ไม่เคยมีเวลาเลิกงานเลย ต้องคอยดูแลลูก ทำงานบ้าน ที่ฉันทำทั้งหมดเนี่ย ก็เพราะว่าฉันรักคุณ แต่คุณกลับไม่เคยเห็นใจฉันเลย
ทำไมกูต้องเห็นใจมึงด้วยวะ อยู่บ้านเลี้ยงลูกก็เป็นหน้าที่แม่ ทำงานบ้านเลี้ยงดูผัวก็เป็นหน้าที่เมีย มึงไปเอาความคิดโง่ๆพวกนี้มาจากไหนวะ ถ้าไม่รู้ว่าการเป็นเมียที่ดีมันเป็นยังไง ก็ไปดูเมียบ้านคนอื่นเขา อย่างโง่ให้มากนะ เจน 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 หายหัวไปไหนแต่เช้าวะ
ค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้ในขณะค่ะ ไม่สามารถติดต่อเลขหมายปลายทางได้
ทำไมโทรไม่ติดวะ มันไปไหนของมันวะ เจน
ดูไปดูมาหน้ามันไม่เหมือนแม่นะ หน้ามันเหมือนลุงนะเนี่ย
สวัสดีครับพี่โอ๊ต เจนมาบ้านพี่โอ๊ตทำไมไม่บอกติดต่อไม่ได้เมื่อเช้าผมไม่ได้กินข้าวไปทำงานก็สายไปแล้วลูกแล้วกลับบ้านได้แล้ว
บ้านฉันอยู่นี่
เจน คุณเป็นอะไรเนี่ย ไปเอาลูกแล้วกลับบ้านของผมเดี๋ยวนี้
ไม่กลับ ฉันกำลังให้ทนายเตรียมเอกสารฟ้องหย่าคุณอยู่
อะไรนะ ฟ้องหย่า เจน นี่คุณโกรธผมที่ผมต่อว่าคุณเมื่อวานเหรอ ผมพูดความจริง คุณก็ควรยอมรับตัวเองปรับปรุงแก้ไขตัวเองไม่ใช่มาเรียกร้องความสนใจแบบนี้
จะพูดจะจาอะไรเนี่ย หัดเกรงใจฉันไหมคอม ฉันไม่รู้หรอกนะ ว่าระหว่างแกกับน้องสาวฉันเนี่ยมีเรื่องอะไรกัน แต่เท่าที่ดูจากเจนเก็บเสื้อผ้ามาอยู่บ้านฉันเนี่ย ฉันว่ามันคงไม่ใช่เรื่องเล็กๆแน่ เจนถึงกับทนไม่ได้ถึงขั้นฟ้องหย่าแก ฉันเคารพในการตัดสินใจของน้องสาวฉัน แกกลับไปได้แล้ว เจนคงไม่กลับไปกับแกอีกแล้ว
เอาพี่โอ๊ต ทำไมพี่พูดแบบนี้ แทนที่พี่จะคุยกับเจนให้เจนกลับไปกับผม พี่อยากเห็นครอบครัวผมแตกแยกอยากเห็นหลานไม่มีพ่อเหรอ
อย่ามาก้าวร้าวใส่พี่ชายฉัน ที่ฉันตัดสินใจหย่ากับคุณ ก็เพราะว่าฉันทนนิสัยและสันดานคุณไม่ได้ต่างหาก
ข้าวตาไร่ชาวนา กินกับน้ำพริกยิ่งอร่อย อร่อย
ฉันยอมลาออกจากงานเพื่อมาดูแลลูกมาทำงานบ้าน ฉันเลี้ยงลูกทำงานบ้านตั้งแต่เช้ายันค่ำไม่เคยมีวันหยุดคุณไม่เคยถามฉันสักคำว่าฉันเหนื่อยไหม อะไรที่คุณไม่ได้ดั่งใจคุณก็มาต่อว่าฉันใช้คำพูดทำร้ายจิตใจฉันสารพัด คุณไม่เคยแคร์ความรู้สึกฉันคุณไม่เคยเห็นค่าฉัน ฉันทนมามากพอแล้ว ฉันเองก็มีค่าพอ ต่อให้ลูกฉันจะไม่มีพ่อก็ไม่เป็นไร ฉันสามารถเป็นทั้งพ่อและแม่ให้ลูกฉันได้คุณกลับไปซะแล้วไปเจอกันที่ศาล
เออ ทำมาเป็นปากดีอวดเก่งไปเถอะเธอเลือกเองนะ แล้วอย่ามางอจังแล้วกัน
แกโอเคไหมเนี่ย
โอเคค่ะ หนูตัดสินใจดีแล้ว
พี่เคารพในการตัดสินใจของแกนะ น้องสาว กับหลานแค่คนเดียว พี่เลี้ยงได้สบายอยู่แล้ว มาอยู่บ้านพี่นี่แหละ มียิ้มคอยช่วยเลี้ยงลูกให้ แกจะได้พักผ่อนบ้าง
ขอบคุณนะคะพี่โอ๊ต ขอบคุณนะคะพี่ยิ้ม
ยิ้ม เจน ก่อนออกจากบ้านเนี่ยทาครีมกันแดดกันก่อน
ขอบคุณค่ะ
นี่เป็นครีมกันแดดของโบนาน่า มีค่า SPF 50 บวก PA 4 บวก ช่วยป้องกันรังสี UVA และ UVB ได้ถึง 98% ช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำบนใบหน้า ช่วยลดริ้วรอยก่อนวัย ด้วยการปกป้องผิวจากแสงแดดและมลภาวะ ทำให้ผิวหน้าแลดูอ่อนเยาว์ ไม่เหี่ยวย่นก่อนวัยอันควร เหมาะกับทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้ง ผิวมัน ผิวผสม ก็ใช้ได้อย่างปลอดภัย เพราะตัวนี้เป็นสูตรที่ปราศจากน้ำหอมและพาราเบน กันน้ำ กันเหงื่อ เหมาะสำหรับคนที่ชอบทำกิจกรรมกลางแจ้ง หรือคนที่ชอบออกกำลังกาย เราไม่ต้องกังวลเลยนะว่าครีมจะหลุดลอกระหว่างวัน
ขอบคุณนะคะ
แหม กลัวน้องกับเมียไม่สวยเหรอคะ
ยิ้มกับเจนสวยอยู่แล้ว แต่สวยยังไงก็ต้องปกป้องผิวหน้าตัวเอง แดดเมืองไทยร้อนจะตาย
เจนอยากกินร้านไหน
อะไรก็ได้ค่ะ
ขนมปังไหม
ร้านนี้กัน
เจน ผมขอโทษ เจน ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าการที่ไม่มีคุณกับลูกมันเป็นยังไง ผมอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคุณนะเจน ตอนนี้ผมไม่เหลืออะไรแล้วเจน ผมถูกไล่ออกจากงาน เพราะผมเมาไปทำงานไม่ได้ บ้านก็ถูกยึด รถก็ถูกยึด เงินก็ไม่มี เจน ตอนนี้ชีวิตผมไม่เหลืออะไรแล้ว ผมขอร้องนะ เรากลับมาเป็นครอบครัวกันอีกครั้งนะเจน
ขอโทษนะ เชือกที่มันถูกตัดขาดไปแล้ว ต่อให้เอากลับมาต่อกันอีกครั้ง มันก็ยังเป็นปม ฉันไม่อยากให้ชีวิตฉันกับลูกต้องมามีปม ที่ชีวิตคุณไม่เหลืออะไร ก็เพราะว่าคุณทำตัวเอง เป็นเพราะว่าการกระทำของคุณทั้งนั้น ฉันขอตัวนะ
เมื่อความดีและศักดิ์ศรีถูกเหยียบย่ำ ถึงวันก็ต้องลุกขึ้นเดินจากไป ส่วนคนที่เคยเหยียบย่ำ ก็ต้องรับผลกรรมจากการกระทำของตัวเอง
โอ้โห ไม่เหลืออะไรแล้ว เจน เจน กลับมาก่อนเจน
หนูขอกินข้าวหน่อยนะคะ หนูหิวมากเลยนะ ฉันเคยบอกแกแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาขอข้าวที่ร้านนี้กินอีก นะคะหนูขอร้องแล้วนะ นะหนูขอร้องนะไปไหนก็ไปไป
พี่มิน ทำกับข้าวให้น้องเขากินหน่อยนะ
แต่คุณเจนนี่คะ
เอาน่าพี่มิน ไปทำกับข้าวให้น้องเขาจานนึง เดี๋ยวไปนั่งรอที่นู่นก่อนนะ
สงสัยจะหิวจัด
น่าสงสารเขานะคะ
เนี่ย เดี๋ยวถ้าเขาอิ่ม พรุ่งนี้เขาก็มาขอใหม่อีก
เราจะทำยังไงกับเขาดีคะ
ลองเข้ามาทำงานได้ไหม
ก็ดีเหมือนกันนะคะ อิ่มไหม
อิ่ม อิ่มค่ะ ขอบคุณนะคะ
อยากมีข้าวกิน อยากมีเงินใช้ไหม
อยาก อยาก
ถ้าอยากมีข้าวกิน อยากมีเงินใช้ มาทำงานกับฉันสิ จะได้มีข้าวกินทุกวัน จะได้มีเงินใช้ จะได้ไม่ต้องไปเร่ร่อนขอใครกินอีก
จริงเหรอคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ข้าวผัดหมูได้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ทานให้อร่อยนะคะ รอนานไหมคะ
ไม่นานครับผม
เย็นตาโฟต้มยำนะคะ ข้าวผัดทะเลค่ะ ค่อยกินนะคะ ระวังร้อน
ขยันจัง
ขยันมากเลย
ดูตั้งใจทำงานดีนะ
ใช่ค่ะ
คุณโอ๊ต คุณเจนนี่คะ ทำไมถึง รับคนเร่ร่อนคนนี้เข้ามาทำงานเหรอคะ
พี่มิน ถ้าเราให้ข้าวเขากิน เขาก็แค่อิ่ม ถ้าเราให้เงินเขา เขาใช้หมด เขาก็ต้องมาขอใหม่ แต่ถ้าเราให้งานเขา ให้อาชีพเขา เขาก็จะได้มีข้าวกิน มีเงินใช้ จะได้ไม่ต้องไปขอใครอีกไง
อืม เข้าใจแล้วค่ะ
มีน ต้นทุนชีวิตคนเราอ่ะมีไม่เท่ากันนะ ในเมื่อเรามีมากกว่า เราก็แค่แบ่งปัน ทุกคนเลือกเกิดไม่ได้ เพราะถ้าทุกคนเลือกเกิดได้ ทุกคนก็อยากเกิดมาสบาย ไม่มีใครอยากเกิดมาลำบากแบบนี้หรอก แต่ในเมื่อเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นคนดีได้
เขาขยันจังเลยนะคะ
ใช่ คิดไม่ผิดจริงๆ ที่รับเขาเข้ามาทำงาน
จริงๆมินก็เหนื่อยน้อยลงเหมือนกันนะคะ
จำไว้นะมีน ต่อไปเนี่ย เราต้องมีน้ำใจกับเพื่อนมนุษย์นะ
ป้าทำอะไรอะครับ
อ๋อ คือ ป้าอยากได้ขวดพลาสติกอะค่ะ
อ้าว นี่ครับ
ขอบคุณมากนะคะ
ไม่เป็นไรครับ ป้าครับ ป้าก็อายุเยอะแล้วทำไมป้าถึงมาเก็บขวดขายอะครับ
อ๋อ คือ ป้าไม่มีความรู้ความสามารถอะไร อย่าง ร่างกายป้าก็ไม่ค่อยแข็งแรง แต่ว่า ลูกสาวป้าเขาเรียนเก่งมากเลยนะคะ ตอนเนี้ยเขาเรียนอยู่ปี 3 อีกปีเดียวก็จะจบแล้วล่ะค่ะ
จริงเหรอครับ โหดีจังเลยนะครับป้า
อ้าว พี่คิวยังไม่ไปอีกเหรอคะ
อ๋อ เดี๋ยวก็ไปแล้วล่ะ เออ แล้วทำอะไรอยู่อ่ะ
พอดีว่าหนูเอากล่องกระดาษกับขวดพลาสติกมาทิ้งอะค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องทิ้งแล้วนะ ป้าครับ เดี๋ยวขวดพลาสติกแล้วก็ลังกระดาษเนี่ย ป้าเอาไปเลยนะครับ
นี่ค่ะ เออ
ไม่ใช่ครับป้า ผมให้ฟรีครับ ป้าไม่ต้องจ่ายผมครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เอาไปเลยนะครับ
ค่ะ
ผมขอตัวก่อนนะครับป้า ฝากดูร้านด้วยนะ
ได้ค่ะ งั้นเดี๋ยวหนูช่วยยกนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อ้าวป้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ป้ามีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ คือเมื่อวานน่ะ คุณเอาขวดพลาสติกกับกล่องให้ป้าตั้งเยอะแยะนะคะ วันนี้ ป้าก็เลยเอาผักที่ป้าปลูกเองมาให้นะคะ คุณรับไว้นะคะ
ไม่เป็นไรครับป้า แค่นี้เองครับ
คุณรับไว้เถอะค่ะ ถ้าคุณไม่รับอ่ะป้ารู้สึกไม่สบายใจเลยอะค่ะ ค่ะ
โอเคครับ แล้วป้าจะไปไหนต่อครับ
อ๋อ ป้าจะไปธนาคารโอนเงินให้ลูกสาวนะคะ
โห นี่ มันไกลนะครับ ป้า ป้าจะเดินไปเหรอครับ ถ้างั้นเอาแบบนี้ครับป้า เดี๋ยวป้าเอาเลขบัญชีมา เดี๋ยวผมโอนให้เลย สะดวกกว่าเยอะครับ
จริงเหรอคะ
ครับ
ดีจังเลยค่ะ นี่ค่ะ
ครับ โอเค
ทั้งหมด 1,000 บาทนะคะ
ไม่เป็นไรครับป้า ป้าเก็บไว้ใช้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ นี่ครับ ป้าครับ ดื่มน้ำกันครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ไม่เป็นไรครับ
คุณคะ ป้าสามารถส่งข้อความ ถึงลูกสาวได้ไหมคะ
ได้ครับป้า พูดเลยครับ เดี๋ยวป้าพูดกับมือถือได้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ลูกซี แม่ให้คุณคิวเขาโอนเงินให้แล้วนะลูก ลูกเป็นยังไงบ้าง สบายดีไหม ช่วงนี้อากาศร้อน ลูกดื่มน้ำเยอะๆนะ ตั้งใจเรียนล่ะลูก นี่ลูกอย่าไปเที่ยวไหนนะช่วงเนี้ยมันอันตราย ถ้าไปก็ระมัดระวังตัวด้วยล่ะ แม่รักลูกนะ แค่นี้ก่อนนะลูก อ๋อ นี่ค่ะ
ลูกสาวของคุณป้าได้รับข้อความแล้วนะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
คุณป้าครับ ถ้าเกิดว่าครั้งต่อไปเนี่ยคุณป้าอยากจะโอนเงินให้กับลูกเนี่ยคุณป้ามาหาผมได้ตลอดเลยนะครับไม่ต้องเกรงใจ
อ๋อ ได้เหรอคะ
ได้ครับ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ไม่เป็นไรครับ
ถ้างั้นป้าขอตัวก่อนนะคะ
ครับ สวัสดีครับ
เออ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับป้า
คือ คุณช่วยป้ามาหลายครั้งแล้ว วันนี้ ป้าก็เลยซื้อเค้กมาฝากนะคะคุณรับไว้นะคะ
โอ้โหไม่เป็นไรครับป้า
โอ้ รับไว้เถอะนะคะป้ารู้สึกไม่สบายใจเลยอ่ะ
<laughs> โอเคครับป้าขอบคุณนะครับ
เออคือ
ครับ
คุณช่วยป้าอีกสัก ทีจะได้ไหมคะ คือ คือว่า ป้าอยากจะ ป้าอยากจะส่งเสื้อตัวนี้ไปให้ลูกสาวนะคะ คุณช่วยป้าหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับป้า เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปป้ากับเสื้อหน่อยนะครับ
ค่ะ
นะ ป้ายิ้มนะครับ โอเค1 2 3มาครับป้า เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับป้า
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ครับป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะ
ค่ะ งั้นป้าขอตัวก่อนนะคะ
ได้ครับสวัสดีครับ
ค่ะ
พี่คิว พี่ช่วยป้าเขาโอนเงินไปให้ลูกสาวเขา วันนี้ก็ยังส่งเสื้อไปให้ลูกสาวเขาอีกเนี่ยนะ ส่งแบบนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยไม่จบไม่สิ้นแน่
คุณซีครับ คือป้าเขาให้ผมส่งเสื้อตัวนี้ไปให้คุณนะครับ น่าอิจฉาคุณมากเลยนะครับคุณโตขนาดนี้แล้วเนี่ยยังมีแม่คอยดูแลเรื่องเสื้อผ้าให้อีก นี่เจน ป้านะเขาแก่แล้ว แถมยังต้องลำบากหาเงินส่งให้ลูกเรียนอีก เรามีอะไรที่ช่วยได้เนี่ยเราก็ช่วยป้าแกไปก่อน
ไม่เห็นมีอะไรน่าอิจฉาเลย นี่มันสมัยไหนละ ใครเขาจะใส่เสื้อเฉยๆแบบนี้กัน ฝากคุณไปบอกแม่ฉันด้วยนะ ว่าเสื้อที่ส่งมาให้ฉันครั้งที่แล้วเนี่ย ฉันโยนทิ้งไปละ แล้วก็ไม่ต้องส่งอะไรมาอีก ฉันกลัวเพื่อนฉันเห็น ฉันอายคนอื่นเขา
น่าสงสารป้าเขาเนาะ
คุณป้าครับ
อ้าว คุณคิว ไปไหนมาคะเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรครับ คือ ลูกสาวของคุณป้าฝากข้อความมาให้ครับ
จริงเหรอคะ แล้วลูกสาวป้าเนี่ยเขาพูดว่ายังไงบ้างคะคุณคิว
เดี๋ยวคุณป้าลองฟังดูนะครับ
ค่ะ
แม่คะ มหาลัยได้จัดทัศนศึกษาไปวัดพระแก้วที่กรุงเทพค่ะ จำเป็นต้องใช้เงิน 3,000 บาท แม่ช่วยโอนให้หนูหน่อยนะคะ นะคะนะคะแม่นะ รักแม่มากนะคะ
เออ คุณคิวคะ คุณคิวช่วยส่งข้อความบอกลูกสาวป้าได้ไหมคะ ว่าอีก2 วันป้าจะรีบหาเงินส่งไปให้อะค่ะ
ได้ครับ
แต่ ลูกสาวป้าเนี่ยเขาเป็นเด็กดีมากเลยนะคะ เขาตั้งใจเรียนรู้จักใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือยเลยค่ะ ครั้งเนี้ยเขามีโอกาสได้ไปดูโลกกว้าง ป้าไม่อยากให้เขาเสียโอกาสนี้ไปอะค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมด 3,000 บาท
ได้ครับ
เอามานี่ เดี๋ยวฉันนับเอง
เออ คุณคิวคะ
ครับ
ช่วยบอกลูกสาวฉันว่า เที่ยวให้สนุกนะคะ
ได้ครับ
พี่คิว
หึ
ขาดไป40 บาทอ่ะ
เหรอ นับดียังเนี่ย
ฉันนับดีแล้วนับหลายรอบแล้วเนี่ย
ดูดิ
เอากี่ไม้จ้ะป้า
เออ เอาสี่ไม้ค่ะ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะ40 บาท
ค่ะ โอเคค่ะ
นี่ค่ะผักฉันแถมให้จะได้กินอิ่ม
ขอบคุณค่ะ คือ เมื่อกี้ป้าหิวอะค่ะ ป้าก็เลยเอาเงินไปซื้อลูกชิ้น40 บาท ต้องขอโทษด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรครับป้า เดี๋ยว 40 บาทเนี่ยแต่ผมออกให้ครับ
ออกให้อีกแล้ว
ลูกสาวป้าไม่ได้เป็นเด็กที่ใส่ซื่ออีกต่อไปแล้วนะครับ ป้ายอมลำบากหาเงิน ไม่ห่วงตัวเอง เพื่อให้ลูกสบาย น่าเศร้าจริง
แม่คะ มหาลัยได้จัดทัศนศึกษาไปวัดพระแก้วที่กรุงเทพค่ะ จำเป็นต้องใช้เงิน 3,000 บาท แม่ช่วยโอนให้หนูหน่อยนะคะ นะคะ นะคะ แม่นะ รักแม่มากนะคะ